เดี๋ยวขั้นแรกเก็บเนื้อก่อน เดี๋ยวเก็บมาหนึ่ง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mist Survival หมอกมรณะของเรา ซึ่งตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ว่าจะสร้างบ้านเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> บ้านยังไม่ก้าวหน้าไปไหนเลยนอกจากตะปูคือตอนนี้จะไปตามหาไม้ stick กับไอ้เจ้า นั่นมานะแต่ขั้นแรกเราต้อง กินอาหารก่อนและซึ่งตอนนี้มันมีเนื้ออยู่สองแบบนะไอ้เนื้อเนี่ย เนื้อที่ตากแห้งกับ ตากแห้งกับเนื้อที่เอาไปย่างแล้วอ่ะ นะคือ มันก็ แล้วทำไมสีไอ้ตากแห้งมัน ต่างกันนะเดี๋ยวจะลองกินดูว่าไอ้อันไหนมันจะเพิ่มเยอะกว่ากันนะฮะ อันนี้คืออันที่ย่างแล้วนะฮะคือตากแห้งแล้วไปย่างอีกที โอ้โหเพิ่มติดเดียวแล้วดูดีบ้าง ก็มันเป็นเนื้อก้อนใหญ่เรามาแล่เพิ่มมันก็อาจจะไม่เพิ่มเยอะนะครับแบบ แต่ตัวนี้เยอะกว่าแฮะ คือจริงๆอ่ะเอาไปตากแห้งแล้วเอามา ย่างอีกทีนี้ก็บอกเลยว่ามันไม่คุ้มนะฮะแถม ไอตัวที่ย่างแล้วมันคือกินไม่ได้เยอะเท่าไอตัวที่ยังไม่ได้ย่างนะฮะ คือตากแล้วแบบดีกว่าอีก หมูหนึ่งตัว โอ้ละจะมาเป็นอาหารข้าซะ แต่วิน่าสงสารมันว่ามันมีลูก งั้นเราก็ไม่ฆ่าฮะ <laughs> เราจะเป็น คนดีของสังคม คืออนุรักษ์ไว้ก่อน <laughs> พอมีเยอะเดี๋ยวเราค่อยสังขาร ตอนนี้ คืออาหารกระป๋องผมจะขอเก็บไว้เป็นช่วงแบบ สุดท้ายเลยแล้วกันนะฮะคือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่กินนะเดี๋ยว ทรัพยากรเรามีแล้ว แต่ไอ้น้องหมามันบอก <laughs> เอาไปตามหาไม้นี่ดีกว่านะฮะไม้สติ๊กเพื่อจะมาทำให้นี่ต่อคือมันหาเมียไง เดี๋ยวไปดูในตู้ก่อนนะฮะคือของผมมันรกแล้วก็เลยแบบจะหาที่เก็บให้มันไปละนะฮะ ไม้ stick ไม่ได้เก็บมาสักอันเลย ข้างบนบ้านมีไหม แล้วก็อีกอย่างของข้างบนบ้านผมจะเอาลงมาหมดเลยเหยียดขึ้นไปนะครับ เอาละนี่คือรถลากที่เราจะไป เก็บไม้ stick เอาไปด้วยดีไหม นะฮะเผื่อได้ เอามัน ช่องมีเยอะอยู่เอาไปฮะเดินไปแค่นี้แหละ เราจะรวบรวมเศษไม้กัน ถ้ามีอะไรให้แร่ก็ แร่ได้ฮะไม้ stick 18 อัน ตัวนี้ด้วยไปน้องหมา เราจะไปตามหาไม้ stick ชอบเก็บไม้ แต่จริงโอ้โห โคตรจะเยอะ น่าจะเก็บก้อนหินไปด้วยนะน่าเอารถลากไปด้วยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรฮะเดินเก็บตามจำนวนก็ได้ ไม่เอาใบไม้ เราจะทำหาไอ้นี่มันไม่ใช่ไม้ stick ไม่ใช่ไม้แบรหรอ ปลานแบรอะไรนี่แหละนะครับ ก็ไปคัดไม้ stick อีกทีนึง ไปบ้านครับไม้สติ๊กเลย ทั้งหมดเท่าไหร่18 อัน สมมติ78มา ใช้เวลาไป ขีดที่18 อัน ซอมบี้ไม่มาก็ รอดไปฮะใช้ค้อนต่อไป โอ้ไปโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเจออีเวนต์มาเดี๋ยวแป๊บนึง ระหว่างทำไอ้นี่อยู่ รู้สึกจะมีอีเวนต์เข้าหาอ้าว อีเวนต์เข้าเราก็ต้องไปฮะก็คือเราจะไปช่วยคนก่อน เรื่องสร้างบ้านที่หลัง ขั้นแรก หาที่เก็บของแป๊บ ถุงมือไปแลกกับเขา เช้าไม้เราก็เก็บไปไม้ตรงนี้ ไม้ นี้เก็บไป ไอ้ขวานนี่เอามาทำอะไรเอ่ย คือจะไม่ได้ตัดไม้เลยเอามาทำไม เราต้อง ตัดไม้ก่อนที โอ้ยช่องมันก็เต็มเอาไปทั้งๆแบบนี้แหละ ไปหาไอ้แลกของไว้นะเอาถ่านไว้นะฮะเอาแบตเตอรี่ มีอะไรไปแลกพอได้บ้าง ถุงมือฮะนี่ของไม่จำเป็นทั้งนั้น คือผมไม่ได้ใช้ถุงมืออะ หนวดไอ้นี่ล่ะ แล้วก็อีกอย่างนะ มีน้องคนหนึ่งก็คอมเมนต์บอกว่าไอ้หนวดนี้คือ มันเปลืองช่องเปล่าๆนะฮะเขาบอกว่างี้ งั้นเราจะเอาลองไปแลกดูนะฮะผมไม่รู้กันว่ามันจะใช้ครับอะไรได้บ้างในเจ้าหนวด แต่เห็นบอกว่ามันเปลืองช่องเปล่าๆ ก็ประมาณนั้นนะผมก็คิดเหมือนกัน <laughs> ไม่จะใช้อะไรได้เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงลง marker สิ อีเวนต์เฮ้ย อยู่บ้านตรงนี้เหรอเฮ้ยตัวนี้ไม่เคยไปนะ อยู่เหนือหัวเรา จำได้รู้ มันเป็นบ้านเลยหรือ ไปน้องหมา ไปฮะเราจะไปช่วยคนกัน บ้านนั้นมันจะอยู่บนหัวเราก็อยู่มันอยู่ตามเส้นทางพอดี อะไรอย่างบ้านนั้นไม่ได้ไปฟาร์มมาด้วย yes พอดีฮะโอเคไปรู้เลย กำลังสร้างบ้านอยู่ดีอีเวนต์เขา นั่นฮะนี่บ้านตรงนี้เลย และคือตรงนี้ผมไม่เคยมา เลยยังไม่เคยข้ามเขตตรงนี้ ส่งไปมีตัวอะไรไหมเนี่ย เอาแล้วรถที่ชนล่ะ โอ้นั่นไงนั่นไง ควันทุบป่องทุบป่องนั่นนะจอด ไปไอ้จอดลง ช่วยคนกัน เอ๊ะคุ้นๆเหมือนเคยมาแฮะเอาเดี๋ยวตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ เรามาช่วยคนกันก่อนเดี๋ยวคนแรก โอ้ของเยอะของเยอะของเยอะ ขอไอ้อะไรไปแลกพอเดี๋ยวเอาผ้ามาดินี่เดี๋ยว ช่วยก่อนนะฮะ เป็นไรไหม ขอบคุณที่ช่วยนะฮะโอเคครับเหมือนเดิมฮะ เอาเขาให้อะไรมาเฮ้ยหมวก หมวกไอเนี้ย หมวกอะไร หมวกกันน็อกหมวกเหล็กเดี๋ยวเราลองมี2อัน กับน้ำกับเหยื่อ แล้วหนวดไปดิเฮ้ย โอ้โหหนวดชิ้นเดียวว่ะ เฮ้ยเอาจริงนะดูดิ ของสมมติอ่ะ4ชิ้น โอ้คือแบบ3ชิ้นนะหนวดเอ้ย แต่หนวดมันมีประโยชน์อยู่นะคือไปแลกของฮะ ตอนแรกก็ว่าเปิดช่องเปล่าๆนะที่ไหนได้มันสามารถได้ของได้แล้วเขาจะเอาไปทำอะไรไปดูนะแต่ที่รู้เราแลกมา ขอบคุณที่แลกของครับ กูสบายนะ โอ้หมวกของอย่างเยอะ แล้วก็ บ้านตรงนี้ยังไม่ได้ค้นเลย เราจะเข้าไปดูข้างในนะครับว่ามันจะมีอะไร นี่เศษเหล็ก เก็บไป เก็บให้หมดหนวดนี้ด้วย เก็บไป ไอ้กระสุนเรื่องนี้รีโวเวอร์ ไม้สติ๊กเอาติดตัวไว้ มาชัตเต้เหรอ ไม่นี่ฮะ ยุโก้อาหารตากแห้งเนื้อตากแห้งเหรอเนื้อแดดเดียว <laughs> กินไปฮะ โอ้โหบอกเลย ก็มีประโยชน์มากนะฮะ ถึงจะกินไม่ได้เยอะก็เถอะ แต่มันก็ประหยัดกว่าอาหารกระป๋องนะ แค่นี้ก็พอเดี๋ยวดูกันนะฮะว่าข้างในมีอะไรให้เรา ซดบ้าง ตรงนี้ไม่มีแก๊สพีซ คือบอกเลยนะตอนนี้มีอะไรผมก็เก็บนะไม่งั้นแบบมาเก็บทีหลังนี่บอกเลยว่าไม่ไหว เฮ้ยไอหัวไอ้นี่อีกแล้วหัวเทียน เอาดูไปฮะ ท้ายรถมีขนม เผื่อได้ไปซ่อมรถอีกคันไง น้ำมันไม่เอาฮะน้ำมันเยอะ ถ้าอยากได้ค่อยมาดูอีก เฮ้ยดูบ้านเขาได้ เสียงซอมบี้ไหม เอาตรงนี้ไม่มีนะฮะซอมบี้ ถ้ามีมันจะเป็นเสียงโยเยโยเยแถวๆนี้แหละ <laughs> ไม่ใช่มันหลับกลางวันนะ <laughs> สวยกันเลยทีเดียวเชียวนะ ของวันนี้เฮ้ยโคบา เป็นไงเจ้าจอร์ดเจออะไรไหม จะเจอบอกกันด้วย9 มม.
ไรเฟิลโอ้เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ก็ไม่เอา มีอะไรยากนักหนา งั้น เก็บไปด้วยแล้วกัน <laughs> เสียดายป่ะหนึ่งนัดก็เอานะ บอกเลยกระสุนหายาก ไม่มีของแบบหายากๆให้เราเลย อย่างเช่นไอ้เครื่องรถอะถ้ามีบอกเลยว่าจะไปเอามาอีกคันแน่นอน อุ้ยของเยอะว่ะเอ้ยล้อรถ กับใบไม้ เจ๊ลิซอ เยอะเยอะเยอะของเยอะ มีเครื่องยนต์ อะไรอะ ของเต็มโอ้น้ำหนักเต็ม โอเคครับตอนนี้ไอ้ตรงนี้เราก็เคลียร์หมดแล้วงั้นเราก็ปั้นเลยดีกว่า คือเราจะไปสร้างบ้านกันต่อ <laughs> บ้านจะไม่เสร็จเลย บุญเฮ้ยเดี๋ยวบ้านกันทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ที่ไหน เฮ้ยตรงนี้อุ้ยน่ามาฟาร์มของฮะ เดี๋ยวกลับรถก่อน เอาล่ะเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มถ้าว่างนะ ภารกิจวันนี้เราคือสร้างบ้านกันก่อน เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จกันบ้านเรา เฮ้ยรถแรงรถแรงโอ้โหเดี๋ยว ดีฟกันเลยทีเดียวเชียวถนนเลื่อนหรือไงวะเนี่ย บอกเลยรถคันนี้น่าจะแรงกว่าใครเพื่อนนะเนี่ยอยากได้เครื่องอีกเครื่องหนึ่งอ่ะจะได้ไปซ่อมไว้ นะอุ้ยน้องหมู เอาละฮะถึงละเดี๋ยว ปรับรถแป๊บ ของโอ้ยเต็มไอ้นี่เลย ซึ่งในตัวตอนนี้มีของเยอะ ถ้าวางไว้แบบนี้มันไม่น่าจะหายมั้ง ภาวนาไม่ให้เป็นแบบมันนะ หรือถ้าแบบมีเจนหายนี่โอ้โหของเสียหมด ชิบหายกันเลยทีเดียวเชียว เสร็จเลยก็เอาละงั้นเรามาสร้างบ้านต่อเลยดีกว่า เสร็จเล็กเนี่ย โอ้มีแต่อันเต็มเต็มเอาช่างเถอะเอาไปลุยกันต่อเลย น้ำไม่พอเดี๋ยว สดน้ำอีกแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะใส่ไม้สติ๊กให้มันเต็มเต็มไป ไม่มีตัวอะไรมานะ ลุยรวด โอ้โหก็เลยอีก 47 ชั่วโมงอะฮะโอ้ ฝนตกตกเฉยๆนะ ยังมีซอมบี้เด้อ เอาละฮะบ้านไม้สติ๊กก็ครบแล้วคราวนี้ก็เหลือแค่ไอ้ท่อนซุงกับไอ้ไม้แผ่น ไอ้ท่อนซุงเดี๋ยวไว้ที่หลังนะฮะเดี๋ยวเรามาไอ้ทำไม้แผ่นดีกว่า ไม้แผ่น โอ้ควันคือใช้ได้นานอยู่นะ ไม้แผ่นมันต้องใช้ เลื่อย ก็จะทำไอ้ล็อกเกอร์ใหม่เลยวะ เฮ้ยซอมบี้เหรอ ซอมบี้หรือโจรวะเนี่ย ไม่เหมือนซอมบี้เลยซอมบี้ส่วนมากเห็นไม่ใส่เสื้อนี่วะ แต่อันนี้ไม่น่าใช่โจร โจรบ้าอะไรจะมาตายแดดเอาง่ายๆ <laughs> ไม่ใช่แล้ว ของบนรถไปงั้นแหละ เดี๋ยวให้มีที่เก็บของเดี๋ยวเราค่อยเก็บกันไป ขั้นแรกเดี๋ยวขึ้นไปดูไอ้ไม้แผ่นกับ ไอ้ไม้สูงข้างบนดิ เผื่อเหลือเผื่อจะมีเหลือไว้ เรื่อยจะบอกนะอยู่ข้างล่าง เรื่อยเอ็งจะทรยศข้าไม่ได้นะ What ลงไปข้างล่างหมดแล้ว โดดลงไปเลยได้ไหมเนี่ย ทำไมตายอะนะ ใครจะกล้าล่วง มาตามหาเลยกันต่อนี่ฮะ 20% แล้วเลยที่ไหนมีอีกวะเนี่ย เลื่อย หมดเนื้อหมดตัวนี่คือ เมียนเดียว โอ้โน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ถ้าจำไม่ผิดเลื่อยมันจะมีอยู่ไอ้ ตรงไหนอ่ะโรงนาตรงนู้นอยู่1 อัน ก็ไม่เป็นไรไอ้ เอาขวานมาจากไหนเมื่อกี้เสร็จเก็บไว้ก่อน เราจะไปเลื่อยไม้กัน ผมใช้กี่อัน20ไม่ยากครับไม่ยากไม่เยอะด้วย20 สูงมา เลื่อยไม้ในตัวได้ใช่ปะ นี่ฮะ1 ต่อ โอ้1 ต่อ 4 20ก็ต้อง4 5 4 5 30ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> 20อู้หนักเวอร์ แบกได้อีกอู้หนัก แล้วคือ ผมขอไปเรื่อย1 2 3 4 5ขอไปเรื่อยข้างบนบ้านดีกว่านะเพราะไม่น่าใช้เวลานาน <laughs> แล้วไม่รู้ไอ้เลื่อยที่มันจะเลื่อยเสร็จไหม ค่อยว่ากันอีกทีนะ 3 ชั่วโมงกับการเลื่อยไม้ที่นี่นะฮะ อยู่ได้ผ่านไปแล้วผ่านไปอีกผ่านไปแล้วผ่านไปอีก ก็โอเคฮะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่15แล้ว ไอ้ยะ4 โมง 6 โมง 5 โมง โอ้โหเลื่อยไม้เสร็จนี้คือ ไม่ใช่ว่าไปนอนเลยนะ <laughs> เฮ้ยแต่ ไม้ซุงกับไอ้ไม้แผ่นนี่คือ เลิกมาแล้วเรียกว่าไง คือเราสามารถวิ่งได้คือน้ำหนักมันลดอ่ะ มันน่าจะหนักเพราะเปลือกมันด้วยอ่ะ เอาละงั้น ลุยบ้านเราต่อเลยดีกว่า <laughs> อย่างน้อยให้มันเสร็จไปก่อนครึ่งก็ยังดี ตอนนี้ไม่รู้ครึ่งยัง ไปฮะลุยต่อ ค้อนแต่ไปบอกเลยว่าค้อนใช้ได้นานมาก กลางคืนก็ทำไปฮะ ถ้าไม่มีอะไรมาแทะหลัง โอ้ย4 แผ่น 3 แผ่น 2 แผ่น 1 แผ่น เอาละฮะก็ไม้แผ่นของเราก็ได้แล้วนะฮะไอ้วุฒ ก็เรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือแค่ไอ้ไม้ซุง ท่อนใหญ่ๆทั้งหมดใส่10 ท่อนแล้วคือบอกเลยว่า ก็จะหายากเลยนะครับเป็นของที่แบบ กว่าจะได้นี่โอ้ย บักระบุกเลยทีเดียวเชียว มันใช้ทั้งหมด มันหนึ่ง ท่อนหนึ่งต่อหนึ่งช่อง งั้นลองเอานี่ไปใส่สิ ดีรถลากนะคือผมตัดไว้แถวนี้เยอะจริง ตรงนี้อยู่ใกล้เดี๋ยวไปเอาแถวๆใกล้ๆดีกว่าคือที่ผมตัดไว้นี่คือตัดไอ้นี่นะตัดเอาไว้เปลือกไม้ ไปจุดไฟ อะไรจอด ไม่อะแถวนี้เลย ไม่รู้ว่า ตัวรถไม้นี่มันจะใส่แบบนี้ได้ไหม ถ้าเราขับรถไม้มันน่าจะดีกว่ากันเยอะเลย โอ้แบกไม่ได้แล้ว น้ำหนักเกิน เฮ้ยได้อยู่นะ มา โอ้3-4 ท่อนไม่เป็นไร ชอบ ตอนนี้น่าจะหมดแล้วคือจำได้ว่าตัดไปแค่นี้ ไปฮะแบก ไม่ล่วงนะ คือเราจะตัดแถวไม้ไม้แถวบ้านนี่แหละ <laughs> มันลกหูลกตาเราก็ต้องตัดทิ้ง จอดแล้วก็นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวน้ำ เฮ้ยน้ำจะหายไป คือตอนนี้น้ำหมดนะฮะคือต้องไปหาน้ำจับ เอาละฮะมาต่อที่บ้านกันต่อเลยมา จะได้สักกี่น้ำเนี่ยโอ้ฝนตกไม่ใช่หมอกนะ โอ้เจ็ดอันเจ็ดอัน เจ็ดอันโอ้ย มา เราทั้ง สร้างทับการฝนนี่แหละ ฝนจะมายังไงเราก็ไม่เกี่ยงเอ้ยอะไร ข้าวเฮ้ยแบกอ๋อแบกน้ำหนักแล้วคือมัน ซ่อมไม่ได้ ไม่ใช่หรอ อะไรอ่ะ ฝนตก ฝนตกแล้วเลยซ่อมไม่ได้หรอ เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ โอ้โห24 ชั่วโมง1 วันเฮ้ยเดี๋ยวบอกมาบอก โอ้ยมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว โอเคครับคือตอนนี้เราก็สร้างบ้านได้เกินครึ่งแล้วนะฮะก็เหลือไอ้ไม้สูงนี้คืออีก13 อันนะคือ ผมว่าผมจะไอ้นี้ดีกว่านะฮะ ไอ้ช่องนี้ไม่มีกี่ช่อง50เฮ้ยพอดีเลยเอาไอ้กล่องพวกนี้ไปดีกว่า เราจะใส่ไม่ต้องเอาไว้ ยังไงเอากล่องไป คือต้องเอาของออกมา กล่องนี้ไปเลยแล้วกัน นี่ฮะเราก็จะกล่องไปใส่ไอ้รถนี้เราไปเลยนี่ รถลากนะฮะ ไปฮะ ตอนแรกผม แต่ในแถวนี้รู้สึกว่ามันจะแบบไม่นี่เกินไปนะฮะ ใกล้บ้านเราเกินไปแบบ ธรรมชาติจะห่างหายเลย <laughs> เราต้องมาตัดไกลๆฮะ หาที่ตัดแบบดีๆก่อนทำเลดีๆ แบบนี้น่าจะพอนะ หรือน่าจะไกลพอแล้วแหละ จอดตรงนี้แหละ นะเริ่มการหั่น ขวานมาสวมบทบาทเป็น พานตัดไม้เลยแล้วกันนะฮะ <laughs> ตัดไปฮะโจเจโจเจ แล้วก็น่าจะเสร็จในคลิปนี้แหละนะฮะบ้านหลังนี้เราโอ้โหบอกเลยนะใช้เวลานานในการทำบ้านนี่ประมาณ5 วันนะฮะที่ผมทำอยู่เนี่ย ในเกมนะฮะไม่ใช่ของจริงเฮ้ยต้นไม้ เจ้าจะกระเด็นไปไหนงั้นตัดตัวนี้รอเลย โอ้โหแล้วเป็นไง <laughs> เป็นไงอยู่ตรงนู้นเลย โอเคเรียบร้อยฮะ แล้วคือประเด็นต้องเก็บไอ้เปลือกไม้นี่ไปด้วยนะมันจำเป็นมาก ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าก็จะหายากไอ้ติด ไอ้ตัวลงแบตเตอรี่ ใช่ไหมไปฮะฝากนี้แหละ เดี๋ยวไปเอาท่อนที่พวกที่เราตัดตรงนี้ก่อน ไม่รู้มันจะกระเด็นมาไก่อะไรนักหนาวันนี้ ไป สปีดไม่ได้ ได้กี่อันแล้วเนี่ย <laughs> กี่ท่อนแล้วคือตอนนี้เราขาด13ท่อน เราก็จะได้บ้านหลังใหญ่ของเรา กี่ท่อนแล้วเนี่ย เอาอีก3อีก6 6อีก6ตัดตรงนี้เลยกันให้ดิ จะกระเด็นไปทางอื่นเด้อ โอเคโอเค บอกเลยโคตรจะเปลือง stamina <laughs> โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เปลือกไม้เก็บมา ไปจุดไฟเอาแล้วคือไอ้ตัวนี้ได้2ท่อน What โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวถ้าตัดไอ้ ต่อไม้อะเฮ้ยต่อไม้ตัดได้ โอ้ได้เพิ่มอีกท่อนหนึ่งอย่างน้อยก็ใกล้ๆตัว อี ใกล้จะครบแล้ว เอาละเหลืออีก2ท่อน2ท่อน กว่าจะมาถึง โอเคครับวางไว้ ไปทำงานต่อ ซึ่งตอนนี้โอ้โห เสบียงนี่เอาจริงนะฮะ <laughs> ไล่หลอดลงไปทุกที เนื้อย่างโอ้เนื้อย่างก็จะหมดก็จะเน่าแล้ว สดน้ำไปอีกสักอึกหนึ่ง คือบอกเลยฮะเสบียงหมดไปกับไอ้เจ้าบ้านหลังใหญ่นี้ มากเลยนะฮะคือเกินครึ่งอ่ะ นี่ดูดิไอ้หมาป่าที่ไปล่ามา <laughs> ไปฮะลุยต่อ3คือน่าจะเสร็จในวันนี้นะตอนนี้คือ4 โมงแล้ว วันนี้คือวันในเกมนะฮะ มาไม่หมด โอ้ได้แค่นี้ อยู่ใกล้ๆฮะจะไปอีก7 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงก็ประมาณ7 ชั่วโมงอ่ะ7 ชั่วโมง1 ทุ่มอ่ะ เฮ้ย ฝนมา จอดหลบฝนก่อนจอด เดี๋ยว เอาละ โอเคครับตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วสร้างบ้านต่อ จอดวุ่นวินวายจอด ไปลุยอีก6 อันอีก6ท่อนโอ้โหแล้วขวานเฮ้ย ขวานเลยนี่ใช้ประโยชน์ได้นานมาก3 ชั่วโมง3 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 ชั่วโมงเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตัดไม้มาเกินเหรอโอ้4 อันพอดี นะครับ บ้านหลังใหม่ของเราก็จะเสร็จแล้ว5 โมงแล้ว5 โมงเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยนี่เสร็จก็เดี๋ยวไม่ใช่มาก่อนโอ้โหไม่หยุดเลย เสร็จแล้วฮะ เดี๋ยว เหมือนไอ้นี่จะเป็นหมอกซอมบี้เหรอ ไม่ใช่ ตกใจหมดโอ้โห ไปเดี๋ยวดูบ้านหลังใหม่กัน ว่าจะ work แค่ไหนโอ้โห สุดๆฮะ คือใช้เวลาสร้างไป70 ชั่วโมง โอ้บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโอ้โห คุ้มค่าที่เราสร้างจริงๆเดี๋ยวดูข้างในกันว่ามันจะใหญ่แค่ไหน บ้านใหม่ของเรา โอ้ย คือใช้เวลาไปกับที่นี่นานมากเอาแล้วมันติดต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้เอ๋ยเจ้าบังอาจมาบัง ไม่ได้นะ เจ้าจะบังไม่ได้ มันผิดวิสัยทัศน์บ้านเรา ตัดทิ้ง ว่าอยู่เดี๋ยวเอาต่อไว้ เอาเรียบร้อยฮะ บ้านเรา บ้านอันแสนจะเวิงว้าง ที่ไม่มีใครอยู่เลย มีกี่ห้องนอนวันนี้ตัวเข้าสองทาง หนึ่งห้องนอนสองห้อง <laughs> นั่งเล่น อันนี้ทำอะไรอ่ะทำหน้าต่างใช่ปะ ตะปูกับไม้แผ่นนะเดี๋ยวเราค่อยทำโอ้ทำหน้าต่างแบบนี้เหรอ ไม่น่าจะใช่ ว้าวว่าไงจอร์จสนใจอยู่บ้านใหม่ไหมเองจะอยู่บ้านหลังเล็กเองเหมือนเดิม ไม่อยู่เลยเจ้านายขี้เกียจเข้าบ้านออกบ้านนะฮะ โอ้โห แล้วคือนี่ใครอยู่ อะไรอ่ะ บ้านชั้นเดียวโอ้โหเดี๋ยว คือจริงๆนะครับบ้านมันมีหลายรูปแบบนะ ไหนเดี๋ยวบ้านที่ผมสร้างคือไอ้ตัวนี้ แต่หน้าโอ้ถ้าสร้างไอ้นี้คือแบบนานนะแล้วนี่คือมันมี F นี่คือ2ชั้นใช่ไหม บ้านชั้น2ป่ะ โอ้น่าเป็น2ชั้นเหรอฮะบ้านเมื่อกี้มันเป็น F2 ก็น่าจะ2ชั้น บอกเลยว่าตัวนี้พูดเยี่ยมนะนี่ครับ โอเคครับสรุปแล้วบ้านหลังนี้เราก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กินเวลาในเกมไปเป็นทั้งหมดประมาณ7 วันก็ว่าได้นะคือทั้งเสบียงทรัพยากรอะไรนี้ผมก็หายเกลี้ยงหมดนะครับก็โอเคครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยว